สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชาวมันสับปะหลังทุกท่านนะครับมือนี้บ่าวกอบนะครับ ทางช่องบ้านสวนแม่ปอ channel นะครับ ก็ จะพาทุกคนนะครับ มา ถอนมันนะครับ เอามันไปขายนี่ ก็ แต่ว่า เราจะเอามันไปขายนะครับรถหนึ่งรถปิกอัพนะครับ แล้วก็จะมาดูการ ขนนะครับ ไม่ต้องแบกนะครับ ของวิธีบ่าวก๊อฟนะครับ ก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับ ชาวมันสับปะหลังไปดูนะครับ ก็ หนึ่งรถปิกอัพนะครับ จะเอาไปขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ได้ตันอย่างไรนะครับ ได้กี่บาทนะ ไปชมกันเลยครับ ครับนี่ก็คือมัน บ่าวก๊อฟนะครับ ก็10 เดือนนะครับ9 เดือน 10 เดือนนะครับ ก็เราจะ ทำการ ขนออกไปนะครับด้วยนะครับรถไถคันนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ นะครับรถปิกอัพนะครับ แล้วก็จะไปขายกันนะครับ เราก็ถอนมาแล้วเราก็วางแบบนี้ แล้วเราก็สับนะครับสับให้มันขาดออกจากกันนะครับ ขาดจากกันอย่างนี้นะครับ เป็นท่อนเป็นท่อนอย่างนี้ แล้วเรานะครับจะเอาใส่กระบะตรงนั้นนะครับเราไปดูครับว่า เราใส่ยังไงนะครับ ตามเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เราจะใส่กระบะแบบนี้นะครับไปนะครับ แล้วก็เอาไปใส่รถนะครับรถปิกอัพตรงนู้นนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่ากระบะแบบนี้ครับมีประโยชน์นะครับ ก็จะใส่ไปครับได้ทีละเยอะๆนะครับ เราจะใส่ มันนะครับ ใส่ถังฉีดยา ใส่อะไรก็ได้ครับกระบะแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับเราโยนใส่ เต็มแล้วนะครับ ก็ไปใส่รถปิกอัพกันนะครับ แล้วเราก็จะไปฟันนะครับ ดู รถเลยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ต่อเที่ยวนะครับ ต่อรถปิกอัพหนึ่งนะครับ กับคนงาน3 คนนะครับ แบบครอบครัวนะครับ ก็ เราทำการ ถอนเอาเองเลยนะครับ ถอนเอาเองเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝน ปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเน่านะ เอามันเน่าไม่ได้ผลผลิตตามต้องการนะครับ ทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย พอ แล้วเราก็จะขนลงกันนะครับ นี่เราก็จะขนใส่รถนะครับ แล้วก็จะมี คนฟันนะครับข้างบนเลยนะครับ ก็ แบบนี้ เราไม่ต้องมาแบกนะครับ ไม่ต้องมาแบกใส่แล้วก็เทนะครับ เรามีอุปกรณ์ มีรถพร้อมนะครับ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่กระบะนะฮะใส่มาแล้วก็ฟันบนรถเลยพอเต็มแล้วก็ไปขายเราจะ เอาไปขายครับหนึ่งรถมันจะได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งรถจะได้เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เราก็ใส่เต็มแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปขายกันนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ นี่กระบะนี้นะครับ ใส่ หน้าฝนนะครับ รถเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้กระบะนี้แล้วก็ใส่มันใส่เข่งนี้ออกมาได้เลยนะครับ เราก็ใส่เต็มแล้วเราจะไปชมกันว่า จะได้กี่ตันนะครับ มันราคาเท่าไหร่นะครับ
ไปอยู่ที่โรงงานแต่ก่อน
โอ้ครับเราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะ ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ก็หน้าร้านก็ให้3.15 บาทนะครับ ไปเลยครับ ครับ นี่ขึ้นตาชั่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็จะ ไปเทกันนะครับ ไปเทครับ ก็จะมี ขึ้นอันนี้นะครับ ขึ้นดำตรงนี้นะครับ เทนะครับ ก็จะถอยขึ้นแล้วก็จะมีเจ้าที่มาล็อกนะครับ แล้วก็เทนะครับ ไม่รู้เขาเรียกเครื่องอะไร เครื่องดำอะไรสักอย่างครับ นี่ครับ หน้าร้านก็พอดี ตัวเลขดิจิตอลข้างหน้ามันน่าจะเสียนะครับ ไม่มีให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบ ค่อยไปดูใบบิน นะครับ ใบบินนะครับ ได้กี่ตันนะครับ ครับ ก็ กำลังเกาะนะครับ แล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ก็ขึ้นน้ำแบบนี้นะครับ ทันสมัยนะครับ แต่ก่อนก็ เกียร์ลงเองนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนโอ้ยลำบากนะครับ สมัยนี้สะดวกสบายนะครับ เทแล้วเราก็จะเอารถเข้าไปชั่งนะครับ แล้วเราไปดูบินกันครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็ได้นะครับ ไปขายแล้วนะครับ ก็น้ำหนักรถอยู่ที่นะครับนี่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2,715 กิโลนะครับน้ำหนักรถอยู่ที่ 1,460 นะครับ แล้วก็น้ำหนักสุทธินะครับ มันก็จะได้1 ตัน 200นะครับ แล้วก็เขาก็จะหักนะครับ ค่าสิ่งเจือปนนะครับ150 กิโลนะครับ ก็คงเหลือ1 ตัน 105 โลนะครับ ก็คิดเป็นเงินนะครับ 3,536 บาทนะครับ ก็ทางลานเขานะครับ เห็นหัวมันใหญ่นะครับ หัวมันดีนะครับ ก็เลย ให้3.20 บาทนะครับ ขายเป็นมันรวมนะครับผม ขายเป็นมันรวมครับ ก็เขาให้ขึ้น อีก 5 สตางค์นะครับ ต่อกิโลนะครับผม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตามที่ บ่าวก๊อฟนะครับ กู้มานะครับ ก็ประมาณเกือบพอไร่แล้วนะครับ ก็ ขนไป4 รถ สี่รถแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงไร่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ5 ตันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ผู้ชมที่ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ